ข้างหน้าซ้ายมาครับ โอเค ขวามาครับ ตายซะ ขวามาอีกครับ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ วันนี้นะครับไม่ได้มาสุ่มให้ดูแต่จะมาเล่นให้ดูเลยนะครับ กับกระดาน Fathomless นะครับ ของรางวัลเนี่ยมันมีเพียง เจ็ด อย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะถูกกว่า สิบ ช่องนะครับ ในรูปแบบ สิบ ช่องเนี่ยก็จะประมาณหมื่นนะครับ จนไปถึงสองเอ่อหมื่นสอง ซี พี หมื่นสอง หมื่นสองพันนะครับ แต่ว่าไอ้กระดานตัวนี้เนี่ย ไม่เกิน แปดพัน เอางี้ดีกว่านะครับ ก็ของรางวัลหลักนะครับ แน่นอนว่าเป็นปืน JAK สิบสอง นะครับ ก็เป็นธีมอควาเรียมในกระบอกปืนนะครับ แล้วก็ทางด้านของตัวละคร ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยหัวของเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับตู้ตู้ปลานะครับ ซึ่งก็ ก็เท่ดีใช้ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ แต่ผมมองว่ามันก็โอเค มันก็เท่มากนะครับ แล้วก็ดูน่ากลัว <laughs> น่ากลัวแปลกๆนะครับ แต่ก็โอเค แล้วก็ของรางวัลอื่นๆก็ตามนี้เลยนะครับ ไปดูกันเอาเอง ส่วนทางด้านของแต่งปืน JAK สิบสอง หรือว่า JAK สิบสอง JAK สิบสอง จะเรียกอะไรก็เรียกกันไปนะครับ ก็เอ่อจะแต่งประมาณนี้นะครับ แต่ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือ magazine ตัวนี้เลยนะครับ แปด อาร์ Dragon Breed นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เอาง่ายๆครับ ก็คือแม็ก magazine ไฟนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกเรียกกันนะครับว่าแจ็คไฟนะครับ ก็เดี๋ยวไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง แล้วดันได้เป็น Control ซะด้วย Control นี่นานๆทีจะเจอนะครับ อันนี้ผมกดเป็น อ่ามี Control ด้วยแหละ <laughs> ก็จะกดเป็น Hard Point Control แล้วก็ Domination นะครับ แล้วก็สุ่มนะครับ สุ่มว่าจะได้อะไร ซึ่งส่วนใหญ่ส่วนมากเนี่ยจะได้ Hard Point แต่ว่าวันนี้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> กลายมาเป็นได้ Control เฉยเลยนะครับ เล่นเป็นนะ เล่นเป็นไม่ใช่เล่นไม่เป็นนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็ไปอยู่กันในเกมแล้วนะครับ กับ Standoff นะครับ โหมด Control ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ แต่ก็เล่นเล่นเป็นนะครับ ที่รู้ๆนะครับ ฝั่งตั้งรับได้เปรียบสุดๆไปเลยนะฮะ ฝั่งยึดนี่เสียเปรียบนะครับ เพราะว่าถ้าเขาตั้งแคมป์เนี่ย เราก็เสียเปรียบ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย อืม เนี่ยครับ ฝั่งตั้งรับก็พยายามอย่าให้เขาเนี่ยยึดจุดได้ วิธีการเล่นหลายๆคนก็อาจจะเล่นไม่เป็นนะครับ โหมดนี้ ก็สังเกตตรง A ตรง B นะครับ ข้างบน ก็ห้ามให้เขายึดจนเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับ ถ้ายึดเป็นสีแดงทั้งหมดเนี่ย มันจุดก็จะเสียไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องป้องกันจุดให้ดีๆนะครับ โอเค มาไหมเอ่ยข้างหน้า อื้อหือยิงไม่โดนเว้ย เอาใหม่เอาใหม่เอ้ยซ้าย ไปไหนแล้วล่ะ โอเคครับ ตอนนี้อาจจะค่าน้อยนิดนึงนะครับเอ้ยติดอะไรวะเนี่ย นะครับ อาจจะค่าน้อยนะครับ เพราะว่า control มัน ไม่ได้จริงๆอ่ะ มันต้องบุกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ถึงจะโอเคนะฮะ โอ้โห เล่นยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็วิธีการชนะในฝั่งฝั่งฝั่งนี้นะ ฝั่งกันนะครับ ก็คือถึงแม้ว่า A เนี่ยจะยึดได้นะครับ หรือว่า B ยึดได้อะไรเงี้ย ต่อให้เนี่ยผมเสียจุด A ใช่ไหมครับ แต่ว่า B ยังยังมีเหลืออยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขายึด B ไม่ได้เขาก็แพ้นะครับ เขาต้องยึดให้ได้ทั้งสองสองจุดเลยนะ ซึ่งฝั่งตั้งรับก็จะเล่นง่ายกว่า ใช้ปืนพกเก่งนะคนนี้ รู้สึกใช้ปืนพกเก่งเหลือเกิน เฮ้ย เหลือหนึ่งนาทีเท่านั้นครับ สวยครับ แล้วก็วิธีการชนะอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ก็คือถ้าเหลือหนึ่งจุดแล้วแบบว่าคนเขาตายหมดนะครับ ฝั่งเขาเนี่ยตายหมดเราก็ชนะเหมือนกันนะครับ ก็จะ ก็จะเหมือน Search and Destroy ด้วยนะครับ เวลาคนตายหมดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็รวมถึงฝั่งเราด้วย เอ้ย ผมอันนี้ผมไม่ไม่ชัวร์นะว่าถ้าฝั่งเราตายด้วยมันจะเป็นอะไรเปล่า แต่ผมก็ตายไปแล้วหรือเปล่านะจำไม่ได้ กูเป็นปลาทองปะเนี่ยทำไมลืมง่ายจัง เอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะครับ กระสุนค่อนข้างน้อยครับ เพราะฉะนั้นยิงก็ต้อง reload นะครับ reload บ่อยๆแล้วกัน นะฮะ เฮ้ย เปิดไม่เคยจะคุ้ม อันตินี่เปิดไม่ค่อยจะคุ้มเลย ตายเร็วตลอด โดนซะ
Friendly hunter killer drone.
ไม่คุ้มก็ไม่มึงก็ต้องไม่คุ้มด้วยอะ เพราะกูโดนมาแล้วโอ้เพื่อนเปิด control field เรียบร้อยเลย control field ก็ใช้ได้นะครับในโหมดนี้
U A V online.
มันจะยึดอัตโนมัตินะครับเอ่อคันเอ่อไม่ใช่คัน control field นะครับลิ้นพันนิดนึงขออภัย control field ก็เป็นหนึ่งใน operator skill นะครับหรือว่า ulti นะครับเวลาใช้เนี่ยมันจะมีผลในการยึดจุดนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ บี ซี นะครับหรือว่าโหมด Control ก็ตามนะครับแล้วก็รวมถึง Hard Point ด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นก็เหมือนกับว่าคนหนึ่งคนยืนอยู่ในจุดเลยนะครับอะไรประมาณนี้แหละคือผมทำรีวิวไปแล้วนะครับในคลิปสั้นในคลิป short นะครับก็ไปดูกันได้นะครับคลิปไหนก็เลื่อนๆหาดูนะครับผมก็จบตาแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลุยในตาต่อไปกันเลยดีกว่านะครับตาต่อไปนี่ น่าจะเป็น Hard Point แหละเพราะว่านานๆทีจะเจอ Control กับ Domination นะครับ เราก็ฆ่าไปทั้งหมดสิบสี่ kill ด้วยกันนะครับ ก็ไม่ได้แย่นะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องโหมด Control ก็ถือว่าดีพอสมควร JAK สิบสอง ใน Hard Point นี่เอาจริงๆนะไม่ใช่แค่ JAK สิบสอง นะครับทุกคนในเรื่องของลูกซองเอางี้ดีกว่าลูกซองทุกกระบอกเนี่ยผมไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นลูกซองนะครับไม่ใช่ไม่ค่อยเล่นนะไม่แตะเลยดีกว่านะครับ ก็ อาจจะไม่ได้บุกอะไรมากนะครับขออภัย อืม บุกไม่ได้ <laughs> นะครับ แต่จะพยายามนะครับพยายามยิงให้ได้โอเคไหมอาจจะไม่ได้บุกเหวอหวาเหมือนช่องอื่นๆเขา นะครับแต่จะพยายามยึดจุดบ้างแล้วก็จะพยายามยิงให้ได้เยอะๆนะครับ ก็จะพยายามทำให้ได้นะครับ ไม่ได้ที่หนึ่งก็อย่าว่ากันนะครับ ไม่ถนัดจริงๆแต่ว่าได้อยู่โอเคอยู่
U A V spotted.
อืมถือว่าไม่ได้แย่อะไรนะครับ
Destroyed enemy's U A V. Hardpoint locked down. Hardpoint contested.
อื ม
Capture the hard.
ได้อยู่
Hardpoint lost.
แต่มันจะไม่ได้เพราะเพื่อนมายึดจุดเนี่ย ยึดจุดกันหน่อยแล้วเพื่อน
U A V.
เข้ามายึดเป็นเพื่อนเราหน่อยได้หรือไม่ ถ้านายไม่ยึดจุดเนี่ยมันจะแพ้กันหมดนะเพื่อนนะ
Identified. Capture the objective.
เปลี่ยนจุดใหม่แล้วเพื่อน
Hostiles have captured the hardpoint.
เพื่อนจ๋า เพื่อนไม่ยึดจุดเลย <laughs> เพื่อนไม่ยึดกันเลยอะ เอาไงดีทุกคน ยึดกันหน่อยเพื่อน ถ้านายไม่ยึดแพ้นะเพื่อน
Destroyed enemy's U A V.
ใครก็ได้ เฮ้ย โอเค
Is ours.
Hardpoint lost.
อืม ตุ๋ยได้ไหม เข้าหลังได้หรือเปล่า
Lost the lead.
จะเอ๋ เฮ้ยหลัง โอเค
Ready for deployment. Hardpoint locked down.
โอเคครับเพื่อน
Hardpoint contested.
ได้หรือไม่
Hostiles have the hardpoint. U A V online.
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมอ่ะ
Spotted. Hardpoint.
เฮ้ย
Hardpoint is
เฮ้ย
Heads up.
กระสุนหมดน่ะ
Hardpoint identified.
เนี่ย กระสุนมันน้อยนะครับ แนะนำให้ reload บ่อยๆแต่พอศัตรูมาใกล้ประชิดตัวแล้วมันหาจังหวะ
Hardpoint locked down.
reload ไม่ทันจริงๆ ข้างหน้ามาแล้วครับ ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย ข้างหน้ามาไหม เฮ้ย มาแล้วทุกคน เฮ้ย โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ
Heads up.
กระโดดอย่างนี้เลยเหรอ
Hardpoint
เกินไปหรือเปล่า
tested. Hostiles have captured the hardpoint. Hardpoint is ours. Friendly
เพื่อนมียึดเราก็เราก็ต้องยึดนะครับ
Heads up. Enemy U A V spotted. Destroy.
เอาชนะไว้ก่อน ตอนนี้เรายังเสียเปรียบอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ ข้างหน้าผมขวามือ
Enemy Shock R C is coming.
เห็นโอเคตายสวย
Hardpoint identified. Capture the objective.
หันแน่เอ้ย หันแน่ โอเค
Repeat, U A V recon is
ค่อยๆตอดไปเรื่อยๆครับ
Hardpoint lost.
ยึดได้ยึดนะ
Tested. Hardpoint
ยึดได้ยึดนะเพื่อน เราไม่ไหวแล้ว
U A V spotted.
เราไม่อยากยึดคนเดียวเพื่อนช่วยกันหน่อย เฮ้ย หมอบ ฟันไม่ถึง ยี่ โอ้ฟันไม่ถึงหลังเข้าด้วย เอาหลังก่อน
Hardpoint contested. Hostiles have the hardpoint.
นะครับ พยายามสังเกตแผนที่ไว้ ตายซะเอ้ยระเบิด แล้วกูจะหนียังไงล่ะครับ <laughs> ข้างหน้าก็ติดโล่ ถอยหลังไปก็ตายอยู่ดี โอ้ my god perk แดงอะไรนะ มิทรีโดมันโคตรเกรียน
Lost the lead.
พอเขาตายปุ๊บเขาทิ้งระเบิดเลย ไอคนที่เผลอไปแบบว่าเดินทับศพเขาก็เรียบร้อยตูม แต่ผมก็ใช้นะครับมึงด่าเขาแต่กูก็ใช้เหมือนกันอะไรวะนะ เพื่อนจ๋ามาจุดใหม่จ้า มาจ้าเล่เข้ามาจ้า
Friendly advanced
หน้ามาครับ
online. Hardpoint
สวยเพื่อน อีกตัวหนึ่ง สวยเพื่อน ข้างหน้าครับเพียบเลย พักก่อนพักก่อนกำลังจะตาย ข้างหน้าซ้ายมาครับ โอเค ขวามาครับ ตายซะ ขวามาอีกครับ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
U A V. U A V online. We tied for the lead.
อุ้ยซ้าย จ้าเอ๋จ้าเอ๋
Missile awaiting.
อืม อุ้ยหลัง
Contested. Counter U A V is up.
ขวาครับ
Good work.
หวัดดีเล่นน้ำหน่อยไหมเล่นน้ำหน่อยไหมเร็ว
I repeat. Recon.
โอเคอย่างน้อยก็ตาย โดนระเบิดอีกแล้วนะครับ
We've taken the lead.
โดนทุกคลิป
Predator missile inbound.
perk ดีๆก็เนี่ยแหละครับใครที่อยากได้ perk ดีๆนะครับเวลาเล่นยึดจุดนะครับก็ Mystery Dome นะครับเป็น perk สีแดงนะครับรูปสัญลักษณ์ระเบิดตกนะครับ
Hardpoint.
เกรียนมากนะครับเวลาเราตายเนี่ยก็ จะไม่ตายสูญเปล่าแน่นอนนะครับถ้าเขาแบบว่าเดินมาเหยียบศพเราเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยครับตัวใครตัวมัน
Hardpoint contested.
ผมนี่โดนอย่างบ่อยนะครับและผมก็ใช้ด้วยนะครับถือว่า มีประโยชน์นะครับเป็น perk ที่ดี
Recon ready for deployment.
ชอบมาก ไม่ต้องใช้ Gatling อ่ะ ใช้ทำไม โดนระเบิดไปซะ
Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
ไม่ตาย มันอาจจะไกลไป damage ไม่ถึง อันนี้ก็ไม่ทันตั้งตัว เฮ้ย
Capture the objective.
เฮ้ย
U A V online.
โอ้เรียบร้อยครับชนะ ทุลักทุเลใน ช่วงแรกๆนะครับแต่ก็โอเคกลับมาได้นะครับเพื่อนเราก็ เอ็ม วี พี ไปนะครับ สุดยอดเลยเพื่อน เหนื่อยวะเหนื่อยนะครับ เราได้ที่สองไปนะครับคะแนน สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสอง นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยเล่นลูกซองอย่างผม นะครับอาจจะมีทุลักทุเลไปบ้างนะครับก็ขออภัยนะครับได้ไปทั้งหมดสามสิบห้าคิวในตานี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย